สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำเมนูแกงมะเขือเหลือง ใส่ตัวใบพริกนะครับ ตัวมะเขือเหลืองเนี่ยหรือหลายคนจะเรียกว่าตัวมะเขือขื่นนะครับ มะเขือเหลืองก็จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ตัวเครื่องแกงเลยนะครับ ตัวเครื่องแกงเนี่ยผมจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เราจะทำไม่ได้เผ็ดมากทุกคน หรือเพื่อนๆชอบเผ็ดมากกว่านี้สามารถปรับเปลี่ยนตามที่เพื่อนๆชอบได้นะครับ ใส่ตัวเครื่องแกงมาแล้วก็ตามด้วยตัวน้ำเปล่านิดหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็มารวนให้ตัวเครื่องแกงเราส่งกลิ่นหอมทุกคน ตัวเครื่องแกงส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่ตัวเนื้อ หมูสับนะครับ ตัวเนื้อหมูสับเนี่ยผมใช้ประมาณ 400 กรัม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทานเนื้อหมูใช้เป็นตัวเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับ เอาตามที่เราชอบไปทุกคน เราก็จะมาผัดตัว เนื้อหมูกับตัวพริกแกงเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ตัวเนื้อหมูเนี่ยผมจะผัดให้สุกประมาณ 70% นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาตินะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องแกงส่วนกลิ่นหอมมากทุกคน ตัวเนื้อหมูเราก็สุกประมาณ 70% แล้วนะครับ ต่อไปผมจะตามด้วยตัวน้ำปลานะครับ น้ำปลาวันนี้ผมใช้ประมาณ 1ช้อนโต๊ะครึ่งก่อนนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยตัวน้ำตาล เพื่อนๆไม่ทานหวานไม่ต้องใส่ตัวน้ำตาลก็ได้นะครับ ผมใส่ลงไปให้มันตัดรสชาติ เพื่อความกลมกล่อมมากขึ้นนะทุกคน มันจะได้ไม่เค็มโดดนะครับ ต่อไปเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ ต่อไป เราก็จะตามด้วยตัว มะเขือที่เอาไปหั่นแล้วก็บีบตัวเมล็ดออกนะก่อน แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ใส่น้ำเปล่าตามลงไปให้ท่วมนะครับ วันนี้ผมจะแกง ให้มีน้ำนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบทานแกงที่มีน้ำ เราใส่แค่พอคลุกคลิกก็ได้นะครับ แต่ขั้นตอนเนี้ยผมจะใส่ตัวน้ำไปให้ท่วมตัวเนื้อสัตว์ของเรา แล้วผมจะเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ ให้ตัว เนื้อมะเขือของเราเนี่ยมีความนิ่มนะ เพราะว่าวันนี้จะให้แม่ทานได้ด้วยนะครับ เพราะแกฟันไม่ค่อยดีแล้ว ต่อไปก็จะชิมรสชาตินะครับ เรื่องรสชาติเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบนะครับ ผมจะเพิ่มตัวความเค็มจากน้ำปลาอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวพริกกับตัวใบพริกนะครับ อันนี้ตัวพริกกับตัวใบพริกเนี่ยผมเก็บเองจากหลังบ้านทุกคน ใบมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ พริกเมล็ดมันก็ได้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่จะส่งกลิ่นหอมทุกคน ต่อไปก็ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็จะปิดท้ายด้วยตัวใบกะเพราทุกคน เมนูเราทำง่ายไหมครับ จะเสร็จแล้วทุกคน ใส่ใบกะเพราไปแล้วก็ผัดให้ตัวใบกะเพราสลดแป๊บหนึ่งทุกคน อยากบอกว่าหิวข้าวมากทุกคน พอใส่ใบกะเพราเพิ่มเข้าไปกับใบพริกเนี่ยกลิ่นหอมตลบอวนทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานทุกคนหิวข้าวแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำทานง่ายครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ส่วนรสชาติเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบไปเลย เดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวแล้วนะครับ มาลองชิมสักคำทุกคน อดใจไม่อยู่ครับแบบตัวเนื้อมะเขือนะผมเคี่ยวไว้ประมาณ 10 นาทีทุกคน ยุ่ยมากครับ